สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนากิต นาคปน รหัส หกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายอภิสิทธิ์คงทองค่ะรหัสหกหกหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดค่ะ
วันนี้นะครับกลุ่มของพวกผมนะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับบริบทการจัดการศึกษาของโรงเรียนแต่ละแต่ละระดับชั้นและประเภทของการศึกษานะครับ เอ่อ ในหัวข้อนี้นะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับก็คือการศึกษาในระบบนะครับและก็การศึกษานอกระบบนะครับและก็รวมถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ เอ่อก็คือการศึกษาก่อนประถมนะครับการศึกษาในระดับประถมและก็การศึกษามัธยมศึกษานะครับ
ข้อที่สองนะคะก็จะเป็นการศึกษาระดับอุดมศึกษานะคะก็จะมีตั้งแต่ระดับปริญญาตรีไปอ่าปริ ระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโทระดับปริญญาเอกซึ่งจะจัดอยู่ที่อายุ สิบแปด ปีเป็นต้นไปค่ะ ข้อที่สามนะคะการอ่าการวัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะก็จะจัดให้ผู้ที่ศึกษานะคะได้มีคุณภาพที่ดีขึ้นค่ะข้อที่สี่นะคะเป้าหมายของการศึกษานะคะก็จะมีตั้งแต่สองกลุ่มอ่าสองกลุ่มเป็นต้นไปค่ะก็จะมีกลุ่มก่อนวัยเรียนและกลุ่มในวัยเรียนค่ะ ข้อที่ห้านะคะวัตถุ ขอไปค่ะองค์ประกอบของการศึกษานะคะก็จะมีสามอย่างเช่นกันค่ะเขาก็จะมี ปรัชญาการศึกษา และก็การสอน แล้วก็อีกอย่างนะคะก็คือ และก็ เป้าหมายนั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ